วันนี้ต้องหูตำเผ็ดๆนะคะพี่น้อง อื้อหือ พี่น้องคะมึงนะ อื้อหือ วันนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วกับไก่อบโอ่งนะคะ พี่น้องคะมึงเนี่ยตำซั่วเต็มครกอ้าเนี่ยพี่น้องขออนุญาตเทเลยนะคะมึงนะพี่น้องคะป๊าดตำหน่อยๆนัวๆเลยนะคะมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วขนมเส้นพี่น้องเมืองเนี่ยป๊าดตำซั่วขนมเส้นกับไก่อบโอ่งเต้าหู้ตำใส่ผักกันจองนะคะ พี่น้องผักกันจองลวกนะคะ วันนี้เรามีไก่อบโอ่งด้วยนะคะโตบักใหญ่มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ มามาค่ะมาแซ่บๆค่ะพี่ใหญ่ไปน้ำเต้าหู้ค่ะพี่น้องวันนี้ผักก็มีแต่สลัดนะคะ พี่น้องแล้วก็ผักกะหล่ำดอกลวกนะคะ มามาค่ะ มาแซ่บๆค่ะแม่ใหญ่ไปน้ำเต้าหู้เลยพี่น้องใส่มือเลยนะคะมันค่อยแซ่บนะคะ พี่น้องค่ะมึงเนี่ยโบ้ยเป็นตาแซ่บคักนะคะ อืม ได้ไก่อบโอ่งมาตัวหนึ่งนะคะ พี่น้อง ตัวบักใหญ่ มึงเนี่ย เสียงก็สิดังแน่นิดนึงต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องค่ะ อืม ลำดอกลวกพี่น้อง วันนี้เต้าหู้ตำเผ็ดๆเราก็กินอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องเสียงนกเสียงกากอะคุยน้ำเต้าหู้คือเขาเจ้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 าอยู่พี่น้องค่ะ อื้อหือ พี่น้อง อืม คักแม่ค่ะดังโป๊ะเหมือนยัง เดี๋ยวเป็นบ่ได้กิน พี่น้องคะมึงนะ อื้อหือ มันคือเสียงดังเสียงดังคือสิเป็นตะความแต่พี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะไก่อบโอ่งเปื่อยดีดีพี่น้องค่ะ อืม คำนี้ อื้อหือ ขึ้นแห้งพี่น้อง ผักกันจองลวกนะคะ เป็นคนที่ชอบกินผักกันจองลวกมากกับ ตำซั่วกับขนมเส้นนะคะ พี่น้อง อืมเส้นยาวคัก อืม อืม กวนใส่คำใหญ่ๆพี่น้อง ช่วงนี้ต้องฮู้กันยุ่งงานแฮงพี่น้องค่ะบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยุ่งงานคักพี่น้องมาฮอดบ้านก็ค่ำ อืม มาฮอดบ้านก็ค่ำ อืม แซ่บผักกะหล่ำดอก มันหวานพี่น้อง อืม อืม <coughs> แซ่บคักพี่น้อง อืมจั่งซี้เลยเด้อพี่น้องค่ะเหนียวนุ่มๆดีดี อืม แซ่บคัก กรุงเทพก็ร้อนแต่เช้าอีกคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ อืม แบบนี้เลยนะพี่น้อง อืม ว่างก็อยากนำพี่น้อง อืมแซ่บคัก มื้อนี้เต้าหู้ตำเผ็ดเผ็ด บ่ อื้อหือ ฟินมาก อือฮึ แบบ อืม หมดลิน อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง สนุกกับจ้าจ้าจ้า คักแน่พี่น้องค่ะ แซ่บ อืม เผ็ดจนขี้มูกย้อยพี่น้องค่ะ โอ้ย จะมันแซ่บคักพี่น้องค่ะ ตำซั่วกับไก่อบโอ่งนะคะพี่น้อง เข้ากันดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเด็ดคลิปในครั้งต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ